ทางทีมพอจีดิฉันว่าพวกเราก็พยายามร่วมมือกันถ้าท่านมีอะไรที่จะให้ทาทีคอจีเราก็ยินดีมีข้อเสนอะไรโก็ผมพยายาสร้างบรรยากาศในการประชุมแบที่แบบน้องก็ผมก็เคียดในกประชุมแต่ว่าดีาจเตืเคียดมันไปด้วยกันได้นะคือพยายามจะไล่ ข้อมูลให้มนให้มันตรงให้มันให้มันถูกต้องแต่ก็ถามท่านการผมผมไม่เครียดหรอกเออแต่คนฟังเครียด <laughs> ผมไม่ผมมคนไม่เครียดแต่คนฟังเครียดแต่ว่าคนตงผมไม่เครียดจตดเก็บไ,ได้อยู่ที่สองแสนสามหมื่นสองพันร้ห้าสิบห้าจุ้าหนึ่งศูนย์ล้านบาทต่างกว่าประมาณการถ้าเป็นรงสมคักจัดเก็บเองเนี่ย อยู่ที่สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดห้าศูนย์ล้านบาทที่เป็นอัตรารายรับที่สามจุดสี่ตอนนั้นคือูุ้รมกอบการที่เป็นสมาชิกอยู่ในหอการค้าเราเนี่ยตอนนั้นก็คือยังสับสนนะว่าโควิดจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เข่งกับยังอยู่ในช่วงการตั้งตัวในการเรียนรู้มาตรการต่างๆนะครับแล้วก็ทางส่วนภาครัฐก็ได้ดูแล สถานการณ์โควิดได้ดีนะครับแล้วก็ผ่านช่วงแรกออกไปได้ดีนะครับแล้วก็เศรษฐกิจกําลังที่จะตั้งไขได้ก็มาเจอภาวะที่ตรงจุดที่2ตอนแรกก็คือทางทางสมาชิกเราก็ได้มีการพูดคุยนะครับแล้วก็ประเมินว่าถา,านการน่าจะดูแกแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะเป็นผู้ะกาบการเองหรือว่าประชาชนเนี่ยมีความเข้าใจกับโรคโควิดมากขึ้นเรียนรู้มันมากขึ้นแล้วก็อยู่กับมันเป็นมากขึ้นนะครับทําให้สถานการณ์เนี่ย เมคิดว่ามันน่าจะเดียวไล้ลงเปกว่าตอนรอบแรกกลายเป็นว่าเรื่องที่จะเดินต่อไปได้บวกกับสิ่งที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในในในพื้นที่ไม่ใช่แค่จังหวัดจุฬาว่าทั้งประเทศเนะฮะก็คือเป็นเรื่องของมัตรการต่างๆที่เป็นบระชาอระชารัฐนะครับ แล้วก็คนเราขึ้นเราชนะนะครับแล้วก็เรารักกันหรือมาตรการต่างๆก็จะชวนเที่ยวในแต่ละพื้นที่ที่ออกมาในระยะมากมานนะครับผมมองว่ามาตรการนี้เป็นอะไรที่อยากให้คำต่อนื่รัฐโครงการเปนไอทีนะครับเนืินไทยแลนด์นะครับเพื่อนไทยแลนด์เป็นไอทีเพื่อนไทยแลนด์นะครับก็คือเป็นการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐอันนี้ผมขอขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับการคันะครับ ว่าถ้าต่อไปในการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐถ้ามีองค์กรบริษัทไหนที่ทำการเซอร์ติฟายว่าใช้ของในประเทศไทยในดินไทยแลนด์นะครับแต่ว่ามี by, เซอ,อร์ติฟายบายฟาสลังของประเทศไทยนะครับว่าเรากฟิลดในไทยใช้ในโลกประเทศนะครับซึ่งจริงแล้วทําเรื่องของนโยบายการคำนะครับฟิสิกส์กอลดิซีปล่อยพวกเราชนะเนี่ยนะครับหรือว่าพวกคนละครึ่งเนี่ยอันนี้โอเคมันเพิ่มซีคอนเซ็นชัน นะครับเพิ่มซีแต่มันเป็นซีตัวเดียว่ะมันไม่มีตัวอื่นที่เข้ามาไม่มีเอ่อไม่มีเอ็กซ์พอร์ตอะไรเข้ามานะฮะมันประทังอ่ะมันแค่ต่อลมหายใจเท่านี้ให้กำลังล่างคมสัมภาระพูดถึงเรื่องว่าเอ่อมีเรื่องของดิจิทัลค่อนข้างดีเรื่องของเราชนะหรือคนละครึ่งก็ดิจิทัลค่อนข้างดีทำไมไม่เอาข้อมูลเนี่ยเข้ามามีคล็อกบางทีมีควม Data Analytics, Data Analytics, ำว่าดัตตาดาเลติกดัตตาดาเลติกสัมภาระ สรารศาพ์นิดหรือสุรากากรทุกคนมีข้อมูลทัง้งจีไปในมือทำไมไม่เอาข้อมูลนั้นมาเป็นเชืงอรุกถาเป็นพีนี้ไม่ก,ก,กลับธุทกิจตลาดตายนี่ตายสนิทเลยจากที่เคยขายตอนก่นอนที่โควิดจะระบาดเนาะ อุ้ยแย่งกันซื้อปลาติดต่อมาจะขอเข้ามาซื้อปลาให้โลยี่ห้าบาทเลยเขาถึงเวลาจิงตอนนี้จับสิบห้าบาทบ่อเขายังไม่ขายคนซื้อเลยเขาเราต้องไปง้อแบบบางทีเหมือนถ้าช่วงจังหวะที่ปลาตายอ่ะก็ต้องเร่งเข้ามาจับเขาก็กดราคาเอากดเอาที่เราก็ต้องมาวางแผนติดการหมายว่าทําไงให้น้ําเติมน้ําให้เยอะขึ้นปรับระบบนิเวศในบ่อไม่ให้ปลามันตายก่อนกำหนดคำว่าปลาทับสอก็คือการที่ว่าเราต้องเร่งจับปลาช่วงเมษาซึ่งเป็นเป็นฤดูกาลที่ว่าต้องส่งดอกเบี้ยทับซ้องซึ่งทางกลุ่มเราเนาะก็จะหลบเลี่ยงช่วงมีการจับ ในช่วงเมษาเป็นอย่างมากเพราะว่าหนึ่งเลยคือจะถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลางเพราะว่าทุกคนก็จะเร่งจับช่วงเมษาเพื่อจะเอาเงินตรงนี้ไปสมดุเบีย้ยเนะเราก็เลยเพยายามที่จะจับให้มันอย่างน้้ยก็คือพฤษภาิถุนากรกฎาไปแล้วก็ อย่างน้อยก็คือจะได้ราคาที่สูงขึ้นไม่ถูกกดพ่อค้าคนกลางนะคะแล้วก็ช่วงเมษาเนี่ยมันเป็นช่วงหน้าแง้งซึ่งปลาเนี่ยก็จะมีกินทั่วไปอย่างช่วงในต้องบอกว่าอย่าง,างในปา่าในเขาอะไรพวกนี้เรียกว่าตามหนองมือเนี่ยพอช่วงเมษาเนี่ยมันจะแล้งสามารถจับปลาได้ง่ายนะคะซึ่งตรงนั้นนะผลประกอบการหรือว่าผลผลิตของปลาเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะพอเยอะปุ๊บเนี่ยมันล้นตลาดราคามันก็จะถูกที่กดลงไปให้ตกต่ำขึ้นนะคะ เราก็เลยจะพยายามไม่จับปลาในช่วงปลาทัาบซักัเดือนเมษายนไปจับที่ภานงศนาขยับให้ไปให้ให้ให้มันเลยให้มันเลยเลยระยะเวลามีนาเพราะมีนาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ท,ที่แบบเขาบอกปิดบัญชีปั๊บใครๆก็ขาร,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 รผมก็จะร,รีบขายดังนั้นเราก็จะพยายามขยับคาขยับคาบให้พยายามให้มันให้มันซอยออกไป<อ>เพื่อที่จะไม่ให้ไม่ให้มันชนกันและดังนั้นมันก็จะทําให้แบบว่า คนก็ไม่ต้องไม่ต้องรีบขายของ <Hej. S 1> เนี่ยครับก็จะกระจายออกม